ปิดท้ายวันนี้เรามาลองคิดกันซิว่าของอะไรบ้างที่เราโดนหยิบยืมไปแล้วไม่ได้คืน เอออะไรบ้างอะไรบ้าง เงินนะ ไม่ได้เลยนะเออเขาที่เคยบอกนะรถนะปืนนะแฟนนะเงินนะโอ้ยห้ามยืมกันนะเออเพราะของเหล่านี้พอมันแบบว่าสึกหรอแล้วก็ไม่รู้จะไปยังไงไงนึกออกปะหรือว่าไปเกิดทำอะไรขึ้นมามันอาจจะแบบเรื่องราวมาถึงตัวได้ไปฟังกันดีกว่าว่าแต่ละคน หยิบยืมอะไร เพื่อนยืมไปหรือใครยืมไปแล้วไม่เคยจะได้คืนเลยเชิญชมค่ะ
พวกปากกาแล้วก็เป็นพวกลิควิดอย่างเงี้ยค่ะที่ไม่ค่อยได้คืน
เพื่อนยืมซีดีไปแล้วไม่คืนนะคะ
รองเท้าบางทีที่ยืมไปใส่เขาก็ไม่ได้คืน
เสื้อผ้าเพื่อนเอาไปใส่แล้วก็หายไปเลย
กีตาร์ฮะไม่ได้คืนเลยเขายืมไปก็ยืมไปเล่นก็ยาวเลย
พวกลิปสติกอะไรเงี้ยสีสวยแล้วก็หายไปเลย
ยางลบปากกาลิควิด
หนังสือที่ใช้เรียนก็มีเพื่อนก็เอาไปเลย
รองเท้ามันขโมยฮะพอทวงถามมันก็ไม่คืนมันเชิดไป
ก็พวกหนังสืออะไรเงี้ยทิชชู่ไงคะก็แบบว่าขอแล้วก็ใช้ไปเลยไม่มีการคืน
ตุ๊กตายางไม่ใช่ <laughs> แผ่นเกมครับซื้อมาแบบพันสองพันเงี้ยแผ่นแท้เอาไปลงเกมวนรอบห้องครับแล้วก็ไม่มีคืนสักคน
พวกหนังสือพวก แนวพัฒนาตัวเองอย่างเงี้ยค่ะ
ซีดีพวกแพงอย่างเนี้ยครับ
ตังตังอะค่ะไม่ค่อยได้คืนเศษเงินค่ะพวกยี่สิบบาทอะไรอย่างเงี้ยเงินค่ะ
เงินนะส่วนมากก็เป็นเงิน
เงินค่ะเงินนี่สำคัญเลยนะเพื่อนไม่ค่อยคืนค่ะ
ส่วนมากป้าจะไม่ให้ใครยืมอะไรหรอกเพราะเราไม่มีจะให้เขายืม นอกจากตัด
พวกเด็กพวกเล็กก็พวกปากกาลิควิดยางลบอะไรพวกนี้หายประจำยืมแล้วไปเลยแต่หลังๆนี่คือเรื่องตังค์ล้วนๆก็เอานะถ้าสมมติว่ามีใครเอ่ยอ้างเอ่ยปากขอยืมแล้วก็ใครคิดซะเลยว่าเอาทำบุญไปเลยแล้วกัน เนาะเออถือว่าให้ไปเลยแล้วกันอย่าได้ไปหวังคืนเพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าใครยืมอะไรไปแล้วนะคะถ้าไหนยืมแล้วคืนได้ก็จะขอบพระคุณถ้าไหนเขาไม่คืนก็ขอให้อนุโมทนาสาธุถือว่าให้ทานกันไปเลยแล้วกัน นะคะคุณอ่ะวันนี้ลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ